เอาละครับตอนนี้ก็ผ่านพ้นงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสอง มากว่าครึ่งทางแล้วนะครับ ยอดจองก็เรียกได้ว่าได้รับการตอบรับอย่างที่ดีเสมอมาไม่แพ้ปีแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้ผมมีอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจจากแผนกซื้อรถชิงรถนะครับ คือยอดจองเราเนี่ยเราจะแยกเป็นค่ายรถใช่ไหมฮะ แต่ว่าของแผนกซื้อรถชิงรถเนี่ยเราจะสามารถแยกได้ว่าแต่ละรุ่นมีการตอบรับที่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือเราจะไม่แจกแจงเป็นตัวเลข แต่เราแจกแจงเป็นแนวโน้มและความเป็นไปได้ของผู้ที่ไปลงทะเบียนกับซื้อรถชิงรถ ผมขอจะบอกก่อนว่ายอดของผู้ที่ลงทะเบียนของรายการซื้อรถชิงรถ อาจจะไม่ได้สะท้อนกับยอดจองทั้งหมดบางส่วน อาจจะส่วนมากหรือส่วนน้อยของแต่ละรุ่นแต่ละค่ายรถลงทะเบียนที่แผนกของเราอันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มของรถรุ่นไหนบ้างที่มาแรงได้รับการตอบรับที่ดีมากน้อยแค่ไหน สิบ คันที่เราเลือกมานะครับ เราจะไปพบกันเลยครับ และนี่คือรถยนต์ที่เรียกได้ว่าได้การตอบรับที่ดีมากในงานนี้ของเรานะครับ จากแผนกซื้อรถชิงรถเนี่ยบอกว่ารถคันนี้มียอดทะเบียนของซื้อรถชิงรถเนี่ยมากที่สุดคันหนึ่งเลยนะครับผมแม้จะเป็นค่ายรถที่มางานเราเป็นครั้งแรก บี วาย ดี นะครับผมแล้วก็รถของเขาเนี่ยเป็นรถที่ได้รับการตอบรับดีมากนะครับผม บี วาย ดี Atto ทรี คันนี้นะครับส่วนหนึ่งที่ยอดของรถชิงรถเนี่ยเขาสูงด้วยเพราะว่าเขามีรถที่จำหน่ายอยู่รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับของ บี วาย ดี นั่นคือ บี วาย ดี Atto ทรี นี้ก็เรียกได้ว่าด้วยความคุ้มค่าด้านราคา แล้วเขาก็เพิ่มรุ่นย่อยมานะครับจากเดิมที่มีรุ่นของ Extended Range นะครับผมแล้วเขาก็เพิ่มในรุ่นของ Standard Range มาด้วย ออปชันต่างๆเขาเหมือนกันทุกประการต่างกันแค่ขนาดแบตเตอรี่แล้วก็ระยะทำการโดยรวมก็จะมีความแตกต่างมากน้อยต่างกันบ้าง แต่ว่าออปชันนอกนั้นอย่างแม้กระทั่งล้อแม็กแล้วก็รูปนอกก็เหมือนกันนะครับก็เรียกว่าทำให้คนที่อยากจะหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถมาจับจองแล้วก็ให้ความสนใจได้เพราะว่าความลงตัวหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ออปชันแล้วก็การออกแบบที่มีเอกลักษณ์แม้จะเป็นค่ายหน้าใหม่ แต่ว่าเขาเรียกความสนใจได้มากดีทีเดียวนี่คือ รถคันแรกของเรานะครับ บี วาย ดี Atto ทรี ครับผม รุ่นถัดมาที่ได้รับการตอบรับดีมากนะครับจากการผู้ที่ไปลงทะเบียนแผนกซื้อรถชิงรถของเรานะครับ ปีนี้เรามีบูธแผนกซื้อรถชิงรถเราตั้งอยู่ใกล้ๆกับบูธ Ford นะครับผมวันนี้ที่อยู่ข้างหลังผมนี่คือ Ford Everest นะครับ เอส ยู วี Style พี พี วี ซึ่งเพิ่งเปิดตัวในปีนี้และได้การตอบรับที่ดีมากนะครับเขามีทางเลือกรุ่นย่อยที่หลากหลายนะครับที่อยู่ข้างหลังผมนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตมาจะเน้นความสีดำคมเข้ม แล้วก็หล่อไม่แพ้ตัวท็อปเลยทีเดียวนะครับผมใครต้องการแบบมาสปอร์ตโดยที่งบประมาณพอเหมาะพอสมเนี่ยรุ่นสปอร์ตเนี่ยผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับผมเขาเน้นโทนสีดำทั้งคันว่าจะเป็นกระจังหน้าของเขาล้อแม็กหรือว่าตามขอบกระจกประตูก็เป็นสีดำเช่นกันแม้เครื่องยนต์เขาจะใช้รุ่นเทอร์โบเดี่ยวก็ตามนะครับแรงม้าก็เรียกว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปและกับมาสปอร์ตแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับส่วนใครที่มีงบประมาณจะเล่นกับตัวท็อปขึ้นมาใช้รุ่นเทอร์โบคู่ก็ได้นะครับผมสองร้อยแรงม้านะครับเออตัวเดิมเขาจะมีสองร้อยสิบแรงม้านี่เขาลดแรงม้ามาเล็กน้อยแต่ว่าเน้นการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับในรุ่นท็อปนะรุ่นท็อปก็จะใช้เกียร์แบบ e-shifter ด้วยแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อครับเป็นรุ่นท็อปเพียงหนึ่งเดียวที่ใช้รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับก็เรียกว่าเป็นความหลากหลายแล้วก็สมรรถนะและที่สำคัญที่สุดคือรูปทรงของเขาสวยงามข้างในกว้างขวางแล้วก็การตกแต่งที่บอกได้เลยว่าเหนือระดับกว่าคู่แข่งระดับเดียวกันนี่คือจุดเด่นของ Ford Everest ที่ทำให้ รถคันนี้เป็นหนึ่งในรถที่มีความโดดเด่น แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากแผนกซื้อรถชิงรถของเราครับผม ครับนี่ก็เป็นหนึ่งใน crossover ที่ทำตลาดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังได้รับการตอบรับที่ดีมากๆ นี่คือ Honda ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับผม ประโยชน์ของเขาคือทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีการประหยัดเชื้อเพลิงที่ดีมาก และให้สมรรถนะที่ดีมากนะครับผมความรู้สึกขณะขับขี่เนี่ยช่วงแรกเนี่ยจะเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเลยทีเดียวเพราะการขับเคลื่อนของเขาเนี่ยจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเสียส่วนใหญ่นะครับผมยกเว้นในช่วงความเร็วสูงคงที่ถึงจะเป็นหน้าที่ของเครื่องยนต์นะครับเรื่องของรูปทรงเขาที่มีความสวยตัวยิ่งขึ้นนะครับรุ่น อาร์ เอส ตัวท็อปนะครับ อาร์ เอส ของเขาในกระจังหน้าก็จะย้อนแสงระยิบระยับแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเส้นสีแดงเหมือนเส้นชีพจรอยู่ด้านข้างที่กันชนนะครับแล้วก็ล้อแม็กเขาจะใช้ขนาด สิบแปด นิ้วก็เรียกได้ว่ามีมาดสปอร์ตที่แตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างแน่นอนเพราะรุ่นอื่นๆเขาก็จะเป็นแบบ รุ่นของ อี แอล หรือ อี แอล Plus บ้างนะครับผมแต่สิ่งที่ให้เหมือนกันคือระบบความปลอดภัยนั่นคือ Honda Sensing เนี่ยเขาให้มาทุกรุ่นเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่าของ Honda เอช อาร์ วี เครื่อง อี เอช อี วี ครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ค่าย Ford อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เรามาอยู่กับ พี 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 อย่าง Everest แล้ว ตอนนี้อีกหนึ่งกระบะที่ได้รับการตอบรับดีมากจากแผนกซื้อรถชิงรถของเรา นี่คือ Ford Ranger รุ่นใหม่นะครับ โดยเขาระบุว่ารุ่นที่ได้รับการตอบรับดีมากเป็น Ranger รุ่น สี่ ประตูนะครับ Double Cab เพราะฉะนั้นสไตล์ Double Cab เนี่ยน่าจะเป็นที่นิยม แล้วก็มีความหล่อเหลาจากที่หลายคนสนใจอย่างแน่นอน เพราะเขามีรูปทรงแบบ เห็นนะครับว่าเขามีความบึกบึน แล้วก็มีรูปทรงที่หล่อกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนนะครับนี่ตัวท็อปของผมที่อยู่ข้างหลังผมเป็นรุ่น Wildtrak ขับ สี่ นะครับแล้วก็ใช้เครื่องยนต์แบบ bi-turbo นะครับเรียกว่าแรงไม่แพ้รุ่นที่แล้วเลยนะครับผมนี่เป็น กระบะที่มีทางเลือกที่สำหรับคนที่ต้องการยกระดับของความหรูหรา แล้วก็สมรรถนะขึ้นมาอีกขั้นนะครับ ผมเคยไปทดลองขับกระบะรุ่นนี้มาแล้ว ก็เรียกได้ว่ามีความโดดเด่น handling ทั้งโดดเด่นทั้งในแง่ของทางลุยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าทางลุยของเขามีโหมดการขับขี่ที่มากมายนะครับหลากหลายดีทีเดียว แต่ขณะเดียวกันการขับขี่บนทางเรียบเขาก็ทำได้ดีมากๆนะครับการขับขี่บนเส้นทางภูเขาเนี่ยเขามีการยึดเกาะต่างๆ ที่ทำได้ดีไม่แพ้รถเก๋งเลยทีเดียว ผมว่าเป็นกระบะที่ซื้อคันเดียวนี้เหมือนได้รถหลายคันในหนึ่งเดียวแล้วครับนี่คือ Ford Ranger ตัวท็อปครับผม เรียกได้ว่ามีการตอบรับดีมากนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในรถที่มียอดผู้ลงทะเบียนซื้อรถชิงรถกับเราเนี่ยค่อนข้างมากทีเดียวนะครับนี่คือ Nissan Kicks e-Power นะครับผมเขาเพิ่งมีพรีเซนเตอร์เป็นดาราสาวคนสวยอย่างน้องใบเฟิร์นไปครับเรียกได้ว่าเรียกความสนใจจากประชาชนได้มากทีเดียว แต่ว่าในเรื่องของยอดจองนั้นเนี่ยย่อมมาจากศักยภาพของรถยนต์คันนี้เขาเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆนะครับผมเขาไม่มีการขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์หรือเครื่องยนต์เนี่ยเขามีหน้าที่ของการปั่นไฟอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเรียกว่าเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนของรถคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าเต็มตัวเลยจริงๆนะครับสำหรับ Nissan Kicks e-Power นะครับผม นอกจากเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับเขายังพัฒนาให้แบตเตอรี่เนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อยแล้วก็มอเตอร์มีกำลังมากขึ้นนะครับแต่ว่านะครับพัฒนาในรอบด้านแบบนี้ แต่ราคาของเขามีความเหมาะสมยิ่งขึ้น เพราะว่าราคาย่อมเยากว่าเดิมเล็กน้อยนะครับตัวท็อปของเขาไม่ถึง หนึ่ง ล้านเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่นี่แหละคือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้รถยนต์คันนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับนี่คือหนึ่งใน บี เอส ยู วี ที่ไม่ควรมองข้ามมากๆ Nissan Kicks e-Power ครับ Hyundai Creta นะครับเขาเป็นทางเลือกที่นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนะครับมันจะเป็นกระจังหน้าแบบเน้นเหลี่ยมสันหักมุมแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ใหม่ของทาง Hyundai นะหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้รถยนต์รุ่นนี้ได้รับความนิยมเพิ่มการมีราคาพิเศษเฉพาะในงานนี้นะครับเขาลดราคาของ Hyundai Creta เนี่ยลงถึง สองแสน บาทด้วยกันโอ้โหเรียกว่าราคานี้เรียกว่าดึงดูดใจทันทีเลยทดสอบรถคันนี้มาแล้วอยากจะบอกว่าเครื่องยนต์เขาเป็นแบบเบนซินธรรมดาครับแม้แรงม้าอาจจะน้อยกว่าคู่แข่งเล็กน้อยแต่ว่าสมรรถนะโดยรวมและการขับขี่เนี่ยได้ดีไม่แพ้กันนะครับแล้วจุดเด่นเขาคือ handling ที่การขับขี่ที่ดีมากแล้วก็ออปชันในเรื่องของระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็โดดเด่นไม่แพ้ใครครับผมเพราะฉะนั้นราคาที่เหมาะสมแบบนี้อย่าช้านะครับ Hyundai Creta เราอยู่ในกับยี่ห้อ Isuzu ที่เรียกได้ว่าอยู่คู่คนไทยมาช้านานนะครับครับนี่คือ Mu X นะครับที่มีรูปทรงหล่อเหลาแล้วก็เฉียบคมในตัวนะครับจุดเด่นเขาอีกอย่างนะบท Magic Eye ก็คือเขาจะมีเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยเสริมมาด้วยกล้องมองภาพจำนวน สอง ตัวทำงานคู่กันทำให้ระบบเนี่ยมีความแม่นยำข้างเขาก็มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ลิตร หรือว่า สามจุดศูนย์ ลิตรสำหรับรุ่นท็อปๆนะครับผมแล้วก็มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อและ สอง ล้อแม้ส่วนใหญ่จะนิยมในรุ่น สอง ล้อก็ตามแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานซึ่งได้ทั้งความปลอดภัยที่ดีนะครับผมเป็นสไตล์ Isuzu ที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่คุ้นเคยกันมาดีการตกแต่งภายในที่หรูหราแตกต่างจากตัวกระบะ D-Max ของเขาอย่างแน่นอนนี่คือ พี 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 เอส ยู วี ที่ครบเครื่องที่สุดคันหนึ่งครับผม ได้รับการตอบรับที่ดีมากจากแผนกซื้อรถชิงรถของเรานะครับเป็นใครไม่ได้นอกจาก Eco Car คันเก่งจาก Toyota นะครับ Toyota Yaris Ativ นะครับเขามีความคุ้มค่าที่รุ่นย่อยที่หลากหลายนะครับแต่เขามีออปชั่นในเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่มากมายเลยทีเดียวนะครับนั้นรุ่นที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นรุ่น Presto คือการเพิ่มชุดแต่งเข้าไปด้วยนะครับเราเรียกได้ว่าเราที่ชุดแต่งเขามีเอกลักษณ์นะครับสปอยเลอร์ของเขาก็ เครื่องยนต์เขาเป็นแบบ หนึ่งจุดสอง ลิตรธรรมดานะครับแต่ปรับแต่งให้มีแรงม้าที่เหมาะสมและการตอบสนองที่ดีนะครับสามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายนะครับนี่คือ Eco Car ที่มีความคุ้มค่ามากๆ Eco Car คันนี้เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ไม่ควรมองข้าม สไตล์มินินะครับมินิ เอ็ม พี วี ที่เรียกได้ว่าปลุกตลาดมินิ เอ็ม พี วี ให้มีความคึกคักมาตลอดมานะครับนี่คือ Xpander นะครับจุดเด่นเขาอยู่ที่หน้าตาด้านหน้าที่มีความหล่อเหลาปีนี้ปีล่าสุดเขามีการปรับโฉมหล่อยิ่งขึ้นนะครับสังเกตได้จากไฟหน้าของเขาเนี่ยมีรูปทรงที่เน้นสันเหลี่ยมแล้วก็คมเข้มมากกว่าเดิมนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงคืออรรถประโยชน์และความกว้างขวางเนี่ยเขาทำได้โดดเด่นเสมอมามีการตอบสนองที่ดีมากนะครับและการขับขี่ที่ดีมากเช่นกันนะครับผมบอกได้เลยว่าจากที่เราเคยทดลองขับมาเนี่ย handling ของรถยนต์คันนี้มีจุดเด่นที่ดีมากนะครับคือไม่นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งกระด้างเกินไปสามารถรองรับการขับขี่ที่ดีแล้วก็การโดยสารรวมถึงการขนสัมภาระเนี่ยแน่นอนว่าเบาะนั่งแบบสามแถวเจ็ดตำแหน่งของเขารองรับผู้โดยสารได้ถึงเจ็ดคนนะครับและมีการใช้งานที่ หลากหลายดีมากนะครับผมเป็นจุดเด่นที่ทำได้ดีเสมอมา แล้วก็หรือว่าใครต้องการรูปทรงสไตล์ crossover เพิ่มขึ้นนะครับเขาก็ยังมีรุ่น Xpander Cross มาให้เช่นกันนะครับมีมาดของการเป็นตะลุยเบาๆมากขึ้นนะครับหน้าตาหล่อเหลาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ก็เป็นทางเลือกที่หลากหลายทำให้ Mini เอ็ม พี วี คันนี้ Mitsubishi Xpander เป็นหนึ่งในรถที่ได้การตอบรับและมีผู้ไปลงทะเบียนที่รถชิงรถได้มากคันหนึ่งครับผม เนต้า วี นะครับรถยนต์ไฟฟ้าที่เรียกได้ว่ามีความคุ้มค่าด้านราคาที่ราคาเขาอยู่ที่ ห้าแสน กว่าๆประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ว่าใครสนใจรีบมาเนี่ยเขาจะเพิ่มราคาเป็น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้ว ล่าสุดบริษัทเขาได้รับ เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งมอบก็รับประกันได้ว่าเดี๋ยวมีรถให้ท่านอย่างแน่นอนนะครับผมอยากจะบอกว่านี่คือรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาเหมาะสมแต่ประสิทธิภาพและคุณสมบัติโดยรวมเนี่ยครบถ้วนของความเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ควรจะมีเลย ไม่ว่าจะเป็นระยะทำการสูงสุดเขาแล่นได้ไกลสูงสุดถึงสามร้อยกิโลเมตรเรียกได้ว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีระบบ วี ทู แอล นั่นคือการจ่ายไฟฟ้าให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกเขาก็ทำได้เช่นกันนะครับแม้จะเป็นรถยนต์ราคาเหมาะสมเช่นนี้ก็ตามนะครับแล้วก็สมรรถนะของเขาเนี่ยถือว่าอัตราเร่งเนี่ยในโหมด normal ถือว่าประมาณ Eco Car ระดับ หนึ่งจุดสอง ลิตรแต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเมื่อไหร่อัตราเร่งของเขาไม่แพ้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเลยทีเดียวนี่เราทดลองขับกันมาแล้วแล้วก็มาเล่าสู่ให้ฟังห้องโดยสารเนี่ยผมพบว่ามีความกว้างขวางน่าพอใจทีเดียวเพราะเขาเป็นรถยนต์ทรงสูงนะครับแม้ส่วนท้ายอาจจะมีราคาที่ลาดเทเล็กน้อยแต่โดยรวมแล้วก็นั่งได้สบายรองรับผู้โดยสารได้ สี่ คนหรืออาจจะมีเด็กเล็กก็อาจจะเป็น ห้า ท่านนะครับผมเพราะฉะนั้นราคาแค่ ห้าแสน กว่าบาทเช่นนี้และเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความครบเครื่อง Neta V คันนี้เป็นรถที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่งครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรถยนต์ทั้งหมด สิบ รุ่นที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากแผนกซื้อรถชิงรถของเรามีผู้มาลงทะเบียน มามากมายนะครับผมอยากจะบอกว่าความจริงมีรถยนต์รุ่นอื่นๆก็ได้การตอบรับที่ดีเช่นกันนะครับเรียกได้ว่าแทบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้ในสารพัดบูธของแต่ละค่ายรถในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง นะครับทีนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยคือรางวัลของผู้ที่มาลงทะเบียนซื้อรถชิงรถของเรานะครับรางวัลปีนี้เนี่ยเป็นแหมรถยนต์ไฟฟ้าที่อยากจะบอกว่าผมก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย เอ็ม จี แซด เอส อี วี รุ่นปรับโฉมล่าสุดนะครับแล้วก็รุ่นย่อย X ด้วยแล้วว่าถ้ารุ่นย่อยตัวท็อปแบบนี้ออปชั่นจัดเต็มอย่างแน่นอนนะฮะใครที่จองรถในงานเราแล้วก็อย่าลืมขอแบบฟอร์มจากเซลล์ผู้จัดจำหน่ายด้วยนะครับเพราะเป็นสิทธิ์ที่ทุกท่านจะได้หลังจากที่จองรถในงานเรานะครับโดยในปีนี้เนี่ยเคาน์เตอร์ลงทะเบียนของเรามี สอง จุดด้วยกันนะครับคือจุดแรกจะอยู่หลังบูธมิตซูบิชินะครับผมเป็นจุดแรกแล้วก็ปีนี้เราเพิ่มเคาน์เตอร์อีกแห่งหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเพื่อความสะดวกของผู้ต้องการลงทะเบียนซื้อรถชิงรถในปีนี้นะครับนั่นคืออยู่ด้านหลังบูธของ Ford นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครใกล้ตรงไหนก็ไปที่บูธนั้นได้ครับสองจุดนะครับหลังบูธมิตซูบิชิจุดหนึ่งแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือหลังบูธรถยนต์ Ford นะครับ เอ็ม จี แซด เอส อี วี รุ่น X เป็นของรางวัลในแผนกซื้อรถชิงรถของเราในปีนี้แล้วพบกันนะครับผม Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ครับ